ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาพบกับคอนเทนต์ที่อาจจะยาวนิดนึง อาจจะสะกิดใครหลายๆคนสักหน่อยนึง แต่มันเป็นเรื่องราวที่ใครหลายๆคนรวมทั้งเราเองเนี่ยก็เคยผ่านจุดนี้มาแล้วเนอะ วันนี้จะมาสนุกกันด้วยเรื่อง เมื่อผู้ชายหายเราจะจัดการยังไง มา เดี๋ยวเราก็จะมาให้ไพ่ช่วยอ่านเป็นเรื่องราวของเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ แน่นอนว่าเมื่อผู้ชายหายไปในแรกๆบางคนหรือหลายๆคนนั้นอาจจะมีความเครียดกังวลใจ เริ่มหลอนไปเองว่าเขาไปมีใครหรือเปล่า หรือเราทำอะไรผิด ทำไมเขาเงียบไป ทำไมเขาหายไป ทำไมเขาไม่สนใจเราเหมือนเดิม ทั้งๆที่เราก็เทคแคร์ดูแลเขาอย่างดี เรามีความรู้สึกดีๆมอบให้เขา แต่ทำไมเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่สนใจเรา ทั้งๆที่เราให้ทุกอย่าง เรามอบความรักความจริงใจให้ แต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมา มามาหายหายเหมือน on on off off ปิดสวิตช์ไปเนอะ นั่นคือส่วนหนึ่งที่โลกหรือจักรวาลกำลังจะบอกเราว่า คุณให้ความรักกับเขามากไปแล้ว คุณจะต้องกลับมารักตัวเอง กลับมาคุยกับตัวเอง กลับมาเป็นเหมือนกับ The Empress นี่แหละ คือคุณมีความสวย คุณมีความเก่ง คุณมีความมีศักยภาพอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ให้กลับมารักตัวเอง กลับมาเริ่มรักตัวเองยังไง ไม่ยาก หาความสุขเล็กๆน้อยๆ อาจจะมาจากการไปแต่งหน้าสวยๆ อ่ะ ยังไม่สวยพอไปเรียนแต่งหน้า อ่ะ สวยแล้วทำยังไง เริ่มกินอาหารที่มีประโยชน์ เริ่มไปฟังไปพูด ไปคุยกับเพื่อนๆ อย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่เพียงคนเดียว หรือในบางคนอาจจะเริ่ม ก็ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันก็คุยกับคนใหม่ๆก็ได้ เริ่มไปหาเพื่อนใหม่ๆ การคุยกับหลายๆคน การคุยกับผู้ชายหลายคน เราบอกในหลายๆคลิปที่ผ่านมาว่า ไม่ใช่นิสัยของคนเจ้าชู้ แต่การคุยกับคนหลายๆคนจะทำให้เรารู้จักผู้ชายในหลายๆแบบ หรือแม้กระทั่งผู้ชายที่คุยกับผู้หญิงหลายๆคน ไม่ใช่ว่าไปต้อเขาเรื่อยนะ ไปหยอดเขาเรื่อย แต่คุณคุยเพื่อศึกษานิสัยของแต่ละคนว่ามันเข้ากันกับคุณได้ไหม เขาสามารถมีชีวิตมีความสัมพันธ์ที่จะอยู่แค่เพื่อนหรือจะพัฒนากันไปมากกว่านั้นได้หรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยการคุยกับคนเพียงแค่หนึ่งคนแล้วปักใจให้ใจเขาไปเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ย เอ่อ เหมือนกับไม่ได้ไปศึกษาคนอื่น บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดก็ได้ เพราะการเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เอ่อ เลือกแล้วเลือกเลยเนาะ ใช่ไหม หรือบางทีหลายๆคนก็อยากมีความสัมพันธ์มี relationship ที่ ยืนยาว ไม่ได้แบบอยากมีความสัมพันธ์กันแค่สั้นๆ แค่ในระยะสั้นๆเท่านั้น ซึ่งมันไม่ได้มีความรู้สึกที่มันทำให้ดีต่อใจหรือยังไงเนาะ การกลับมารักตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไพ่ The Lover เนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นรักทางเลือกหรือเป็นการมอบความรักให้กันเพียงอย่างเดียวนะ มันอาจจะเป็นการที่เราเลือกทางที่จะกลับมารักตัวเราเอง เริ่มมามองที่ตัวเราเองว่าเราต้องการอะไรหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรา มีนิสัยยังไง เราไม่ถูกใจเขาตรงไหน ทำให้เขาเงียบหายไป หรือจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาเงียบหายไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะแค่ไปทำงานหรือมีธุระที่แบบไม่สามารถที่จะมานั่งคุยกับเราได้ เนาะ แต่บางคนก็อาจจะคิดมากอะไรแบบนี้นะ จริงๆแล้วเราเองก็เป็นนะแบบบางทีไปเที่ยวเพลินๆอย่างเงี้ยก็ลืมทุกคนไปเลย ไม่ตอบแชทไม่อะไรเลยเหมือนหายตัวไปเลย ซึ่งเออเราก็รู้ว่าเนี่ยมันคือนิสัยข้อเสียของเรา เราก็จะพยายามแบบ อ่ะถ้ามีเวลานิดนึงสักหนึ่งหรือสองนาทีเราก็จะรีบไปตอบคำอ่ารีบไปตอบแชทตอบอะไรกับเพื่อนๆทุกๆคน เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยเราก็ คิดว่าถ้าไม่ไม่ได้สานสัมพันธ์กันต่อ เรายังคงมีความเป็นเพื่อนที่มอบให้กันได้อยู่ดี เรายังคุยกันได้ ไม่ว่าจะเป็น อ่าผู้ชายในประเทศหรือต่างประเทศ สำหรับผู้ชายที่เข้ามาฟังคลิปก็คุณก็ไปสลับกันเอาเองเนาะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำอีกคำแนะนำหนึ่งนะคะ การที่ เราไม่ไม่หยุดอยู่กับที่ ไม่ไปนิ่งคิดแต่ว่าเพราะอะไรทำไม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 เขาถึงไม่สนใจเราทำไมเขานิ่งเงียบทำไมเขาหายไป ก็เอาเป็นว่าเราเนี่ย เริ่มเดินก้าวออกไปไปพัฒนาตัวเอง อยากรู้เรื่องอะไรล่ะ อย่างเช่น สมมุติว่า อยากจะเรียนรู้เรื่องการดูดวง ไปหาคอร์สเรียนไพ่ยิปซีอุ้ยเยอะแยะมีมากมาย หรืออยากจะไป เรียนพัฒนาบุคลิกภาพ ก็มีหลายสถาบันที่เปิดสอน หรืออยากจะไปเรียนเอ่ออะไรนะตอนนี้ที่เราเห็นมีคอร์สมีคอร์สที่ คอร์สที่ทำธุรกิจออนไลน์ยังไงให้ปัง อันนี้นี่แหละเราเก็บตังค์จะไปลงคอร์สนี้อยู่แน่นอน คือมันมีความสุขนะกับการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วมันพัฒนาเราได้ นอกจากว่าที่เราจะได้อะไรมาแล้วเนี่ยได้การพัฒนาตัวเอง ได้ต่อยอดธุรกิจ ได้ทำอะไรที่มันเป็นความใฝ่ฝันที่เราอยากจะทำ หรือแม้กระทั่งไปเรียนรู้อะไรมาก็ตาม แล้วเราก็มาแบ่งปันให้ความรู้กับคนอื่นๆด้วย มันก็จะเหมือนกับว่าเราเป็นการแชร์ความรู้ให้กันและกัน เนาะทำยังไงต่อล่ะ balance อารมณ์ให้สมดุลค่ะ Temperance ก็บอกแล้วเนาะว่าคุณจะต้องกลับมาเรียนรู้หลายๆอย่าง เนอะ balance ตัวเองรักตัวเอง balance อารมณ์ในหลายๆครั้งที่เราเคยบอกว่าปรับอารมณ์ให้ กลับมาเป็นคนอารมณ์ดีภายใน สิบเจ็ด วินาทีเราต้องฝึกต้องค่อยๆฝึกซึ่งเราเองก็เคยเป็นนะว่า อ่ะเจอเรื่องอะไรมากระทบใจ โกรธมากเลยโอ้ยเริ่มโวยวายเสียงดังแล้วเสร็จแล้วก็ต้อง drop ตัวเองให้ได้อันนี้ทุกคนเป็นเป็นธรรมชาติของทุกคนอยู่แล้วเวลาที่แบบเจอเรื่องอะไรไม่ว่าจะทำให้โกรธหงุดหงิดเศร้าเสียใจแต่จะต้องตั้งมาตรฐานเอาไว้กับตัวเองเลยค่ะถ้า สิบเจ็ด วินาทีทำไม่ได้ตอนนี้ก็อ่ะห้านาทีถ้าห้านาทีปุ๊บ cut off เลยฉันจะจบอารมณ์นี้ทันทีแบบนี้ก็ได้ค่อยๆฝึกไปค่ะคนเราเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้ภายในสามนาทีเหมือนต้มมาม่าหรอกเนาะคือคนเรามันจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเปลี่ยนกันไปนะ อ่ะ ก็เหมือนอันนี้เนาะคือบางคนอาจจะเข้ามาอยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองนิ่งสงบ สงบจิตสงบใจจริงๆแล้วอ่ะการที่ผู้ชายหายไปเราไม่ต้องทำอะไรหรอกเราแค่กลับมาอยู่กับตัวเองเรากลับมาโฟกัสที่ตัวเองนอนนิ่งๆอยากกินอะไรกินอยากทำอะไรทำอยากนั่งสมาธิก็ไปนั่งสมาธิเลยอะไรแบบนี้นะ ต่อมานะคะไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่า เราต้องกลับมาดูว่าการคุยกับคนคนนี้เราได้อะไรได้ความสบายใจไหม ได้ความสุขไหม ได้ประโยชน์อะไรบ้าง เขาให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างอย่างเช่นการคุยกับคนบางคนนะเปิดโลกมากเลยนะอย่างคนที่เราเคยคุยเนี่ยคุยกันเรื่องการลงทุนนั่นนู่นนี่เออเราไม่เคยลงทุนกับหุ้นตัวนี้เลยเราไม่เคยรู้จักวิธีการเทรดหุ้นหรือเราไม่เคยรู้จักการดูกราฟ กราฟหุ้นอันนี้จริงๆทุกวันนี้เราก็ยังงงอยู่ดูไม่เป็นเนาะพอเขาเล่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 าให้เราฟังปุ๊บเนี่ยเออเราเริ่มเก็ตเราเริ่มเข้าใจว่าอ๋อกราฟมันเป็นแบบนี้แนวโน้มของอ่าหุ้นตัวนี้เป็นแบบนี้นะเราควรจะซื้อในเวลาไหนหรือเราควรจะขายในเวลาไหนนั่นก็เป็นการเพิ่มเพิ่มความรู้ในอีกวิธีหนึ่งกับคนที่เราคุยกัน เนาะ อืม จริงๆความรู้เนี่ยมันมันหาได้หลากหลายเนาะการเป็นคนคุยกันเนี่ยไม่จำเป็นไม่จำเป็นที่จะต้อง พัฒนาไปเป็นแฟน ไม่จำเป็นต้องพัฒนาเป็นคนรัก คือจริงๆแล้วอ่ะเราแค่ เป็นเพื่อนกันคุยกันมอบความรู้สึกดีๆให้ให้กับให้กันละกันไปกินข้าวด้วยกันได้ไปศึกษาไลฟ์สไตล์ไปศึกษาความรู้สึก ว่าคนนี้มาแบบนี้เราจะจัดการยังไงอ๋อผู้ชายคนนี้คุยแบบนี้มาหมายนี้แน่นอนอะไรแบบนี้จริงๆแล้วจะบอกว่าพอเราเริ่มเปิดโลกเนี่ยเราจะมองเห็นว่าไม่ว่าผู้ชายจะเป็นผู้ชายประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ย wording ในการจีบในการแอลในการอ้อยเนี่ย คล้ายๆกันหมดเลยอะจริงๆนะลองไปลองไปลองไปคุยดูอะคือจริงๆอยากแนะนำเลยเมื่อก่อนเราจะคิดว่าเอ้ยทำไมเราต้องไปคุยกับผู้ชายหลายคนวะเดี๋ยวคนจะมองว่าเฮ้ยเราเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรเงี้ย พอมาคุยจริงๆแล้วอะ รู้เลยว่าเราคุยกับเขาเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันเนี่ยได้เลยแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อ ผู้ชายประเทศนี้ เขามี wording มีคำพูดจีบผู้หญิงแนวแนวนี้ผู้ชายประเทศนี้เฮ้ยมันก็คล้ายๆกันเลยนี่ว่าไปเอามาจากไหนวะอะไรแบบเนี้ยเออมันก็สนุกดีนะจริงๆแล้วมองให้เป็นเรื่องสนุกเนี่ย ชีวิตมันจะมีสีสันมากเลยเนาะ พอเรามาโฟกัสที่ตัวเราเองแล้วเนี่ยอย่าลืมนะสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขมีความมั่นคงคือการสร้างรายได้ด้วยตัวเองการมีเงินใช้เองการมีอาชีพที่มั่นคง การที่เราสามารถมีรายได้หลายทางหาเงินได้หลายทางหรือแม้กระทั่ง ซื้อหวยทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกแล้วถ้าเกิดคุณถูกเนี่ยมันก็เป็นรายได้เป็น incentive เป็นอะไรนะเป็น รายได้ที่แบบอีกช่องทางนึงอะ ให้กับชีวิตได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่ง การที่เราเอาเงินไปฝากไปซื้ออะไรนะสลากออมสินนะแล้วมันถูกงวดละยี่สิบบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายได้ เป็นรายได้อีกช่องทางนึงเหมือนกันเนาะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะนะจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างรายได้ให้ตัวเองมันก็คือความมั่นคงอย่างหนึ่งของเราเนาะเนี่ยมันก็จะ มันก็จะแบบทำให้เรามีความสุข กับชีวิตในหลายๆเรื่องจริงๆแล้วผู้ชายหายไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเนาะบางคนอาจจะคิดมากคิดเล็กคิดน้อยคิดไปมากมายก่ายกองแล้วให้หยุดความคิดอันนั้น หยุดไปก่อน เนอะจริงๆแล้ววันนี้มันอาจจะทำยาก อาจจะค่อยๆทำค่อยๆทำ หยุดอะไรบ้างหยุดการแอบส่องแอบมองเขาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเรายิ่งไปมองดูใน ในโซเชียลของเขาเราจะเห็นว่าเฮ้ยเขาสร้างภาพแบบโอ้โหสนุกสนานลันลา กลายเป็นว่าทำให้เราจิตตก เออทำไมเขาไปมีเวลาให้กับคนอื่นวะ ทำไมเขา ไม่มีเวลาให้กับเรา เฮ้ยอันนี้หลายๆคนเราเชื่อว่าหลายๆคนเป็นเราก็เคยเป็นเราเคยผ่านจุดนี้มาก่อนแล้วเราก็เลยแบบเออพูดได้ถ้าไม่เคยผ่านจุดนี้มาจะไม่เข้าใจความรู้สึกเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปส่องมองอะไรต่ออะไรเนี่ย เสียเวลา สิ่งที่เราทำก็คือ ถ้าดูแล้วมองแล้วหรือแบบการเป็นเพื่อนกันในโซเชียลเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเห็นแล้วมันจิตตก ลบออกบล็อก จริงๆการบล็อกไม่ใช่ตัดสายสัมพันธ์อะไรนะ เพียงแค่เรารู้สึกว่ายิ่งเห็นก็ทำให้เราเจ็บปวดใจ เราทำให้เรารู้สึกแย่ เอ้ย การมีความรู้สึกแย่มันก็จะทำให้เราดึงดูดความคิดหรือทัศนคติที่แย่ๆ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยดึงดูดแต่คนที่มีทัศนคติแย่ๆเข้ามาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดสวิตช์ออกตัดออกตัดออกตัดออก มันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น เราก็จะพอไม่เห็นก็ไม่โฟกัส จริงๆแล้วเนี่ยแค่ แค่หักดิบไม่โฟกัสที่คนคนนั้นแค่นั้นก็พอแล้วเนาะ แต่ว่าถ้ายิ่งเห็นกันมันอาจจะยากสักนิดนึงเนาะ แต่ก็สู้ๆค่ะ พยายามเข้าเนอะ แล้วการที่มาอยู่กับตัวเองเราก็จะค้นพบว่า เอ้ย จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆมันคืออะไร ฉันยังชอบเขาอยู่ไหม หรือจริงๆแล้วเนี่ย ฉันแค่สนุกที่มีเขาอยู่ในชีวิต หรือจริงๆแล้วฉันอาจจะแค่มีความสุขที่เขาเนี่ยมาคุยกันกับฉันแค่นั้นเอง บางทีเราอาจจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้รักเขาเลย เราแค่ชอบนะ อ่ะ มันก็จะเป็นการที่กลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วเราก็จะรู้ว่า อ๋อ โอเค เราอะ เรากับเขาอะ แค่สถานะแค่เพื่อนกันก็พอแล้ว เราก็มีความสุขกันได้ เนอะ อ่ะ มา ต่อมานะคะ judgment อืม เหมือนไพ่จะล้อตามเรื่องราว เรื่องราวที่เราพูดเลยเนาะ ทีนี้เนี่ยมันเรื่องของ judgment เนาะ มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจ การทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จริงๆแล้วอะ เราจะบอกว่าการตัดสินใจไม่ว่าจะเลือกทางเลือกไหน การมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต เลือกสิ่งที่ใจเราบอกว่าสบายใจที่สุด เมื่อเลือกสิ่งที่เราสบายใจที่สุดแล้วอะ เราจะไม่กังวลกับอะไรเลย เราไม่จำเป็นต้องไปตามเขาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันเรามีความรู้สึกว่าการที่ เอ่อ เราไปตามเขามันเสียเวลาเสียสุขภาพจิต หรือลองคิดดูนะว่าถ้ามีใครสักคนนึงเนี่ยมาตามเราตลอดเวลาตามสืบตามถามว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่จะกลับบ้าน ทำไมต้องคุยกับคนนี้ดีๆ ทำไมไปถ่ายรูปคู่กันกับผู้ชายคนนี้ประจำเลย เป็นเราเราก็รำคาญนะ ใช่ไหม ใจเขาใจเราเนอะ อ่ะ โอเค นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยใน ในคอนเทนต์นี้เนี่ยเราก็อยากจะบอกว่าการที่ผู้ชายหายไม่ต้องทำอะไรมาก กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง เท่านั้นแหละ มันก็ทำให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขแล้วนะคะ คลิปนี้เอาสั้นๆแค่นี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่ายิ่งพูดยาวไปเดี๋ยวมันจะเริ่มแบบไม่สนุกหรือว่าอาจจะทำให้ง่วงนอนมากกว่าเดิมเนาะ อย่างที่เราบอกเราก็อยากทำคลิปแบบสั้นๆ พูดนิดๆหน่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเราค่อยมาสนุกกันในเรื่องราวในหัวข้อ topic ถัดไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆนะคะ ขอให้มีความสุข สนุกสุขสมหวังในทุกๆเรื่องในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ